เพื่อนๆมื้อนี้ข้อยมากินอาหารนั่นของประเทศอ่าโมร็อกโกนะจ๊ะอืมข้อยบ่เคยกินเดะครั้งแรกของของการกินอาหารตั้งตรงนี้เนาะข้อยมาข้อยก็กินแต่อาหารอิตาลี Prova prova <laughs> อืมเดี๋ยวชิมเนาะมันสิเป็นจั่งใดรสชาติอืมอืมข้างในน่ะ มันจะมีไก่แล้วก็ผักแล้วก็ซอสอืมแล้วเขาก็จะเฮ็ดตรงนี้เนาะบ่ให้น้ำมันไหลออก อืมก็ buono อืม piadina เปียมันสิเป็นคล้ายๆ piadina ของเอ่อประเทศโมร็อกโก มันมันแตกต่างจากของอิอิตาลีอ่ะ Tutto bene? Buono? อืมว่าสิไปอ่ะว่าสิไปกินอาหารของของจีนเนาะเคยกินมันแซ่บมากเลย เขาปิดบ่ได้กินซ้ำอืมมื้อนี้ก็อืมมาลองอาหาร อืมแซ่บๆอืมอะอยู่ไปพี่น้องจ๊ะสุขสนุกมั่งคั่งร่ำรวยล่ะเราอืมแล้วมันก็สิมีรสชาติแบบว่า เปเป้เปเนาะเด่นโตอืม Buono buono คล้ายๆอาหารบ้านเราอยู่เนาะมันมีรสชาติเผ็ดอืมอืมครั้งแรกของข้อยโทษใส่มันนะคะอืมอืมแต่ว่ามันออกส้มๆหือ
Olive, anche olive.
อืม sì sì sì
Pollo, olive.
olive อืม aspro แบบ olive ดองอืมโอเคนะบ๊ายบาย Ciao ciao.